ของเรานะคะ
ค่ะเพื่อนๆคะ
เราใช้สูตรของเรานะคะว่า
เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแล้วก็น้ำโค้ก
เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจูนจะพาเพื่อนๆไปดูที่จูนปลูกผักสวนครัวไว้นะคะ ว่าเราดูแลอย่างไร และปลูกไว้ในกระถางนะคะ บ้านเราพื้นที่น้อย ใครพื้นที่น้อยนะคะ ลองปลูกในกระถางได้นะคะ เราทดลองปลูกแล้วได้ผลนะคะ แล้วสูตรการดูแลเขาที่อยู่ในกระถางเราทำแบบไหนนะคะ เพราะเราไม่ได้ปลูกในดินทั่วไปนะคะ เราปลูกในกระถางแล้วเราดูแลเขายังไงให้ผักงามแล้วก็ต้นใหญ่ขนาดค่ะเพื่อนๆเราปลูกผักสวนครัวอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ เราอยู่ในกระถางแบบนี้นี่ค่ะ กระถางธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วแต่งเป็นไม้ประดับค่ะ แต่งเป็นไม้ประดับประดับสวนลักษณะแบบนี้นะปลูกกับกะเพราปลูกกับต้นหอมนะคะ เราเป็นครัวเล็กๆแล้วก็ปลูกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็อยู่ในมุมไม้ประดับน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีผักกะหล่ำนะคะ ต้นนี้ค่ะ เราไม่เคยปลูกนะคะ เราเพิ่งทดลองปลูกนะคะ แต่ก็ใช้สูตรของเรานะคะ เราใช้สูตรของเรานะคะว่าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แต่ถ้ามีน้ำซาวข้าวก็น้ำซาวข้าวได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้โค้กนะคะ โค้กเหลือๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราดูแลเขาอย่างไรนะคะ ให้เขาต้นใหญ่แล้วก็ออกเขาเขาเป็นกอแบบนี้นะคะปลูกเขาไว้สองต้นนะคะ ทดลองปลูกดูค่ะ ทดลองปลูกผักดูนะคะ อันนี้เห็นว่าเขาปลูกแล้วสวยน่ารักประดับประดับเป็นไม้ประดับได้เลยนะคะ อันนี้เราปลูกในกระถางธรรมดาแล้วเราก็มาซ้อนกระถางนะคะ เพื่อประดับอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นไม้ประดับแบบนี้ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็อยู่ในมุมของต้นไม้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราดูมุมไกลนะคะ เขาก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่ตรงที่น้องแมวนะคะ มีอยู่สองต้นนะคะ เราดูแลอย่างไรนะคะ ให้เขาต้นใหญ่ แล้วก็ออกออกออกกอแบบนี้นะคะ เป็นกอเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เราดูแลอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็น้ำโค้กนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังเราใช้หนึ่งฝาเลยนะคะ สูตรบ้านเรา สูตรบ้านเราเราใช้แบบนี้ตลอดนะคะ ต้นไม้ที่เราเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นไม้ใบ ไม้ผลหรือว่าไม้ดอกนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันได้เลยนะคะ เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะเป็นหลักเลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นหลักนะคะ แล้วก็น้ำสาวข้าวค่ะ เป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมพวกนี้ก็ใช้ใช้เสริมได้นะคะ ใช้เสริมได้เพราะว่าในน้ำโค้กแล้วก็ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีสารอาหารที่พืชของเราต้องการนะคะ นะคะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอาไปราดรดที่ที่โคนต้นเขาเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็มาราดรดที่โคนต้นเขาเลยนะคะ ราดรดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ให้ใบเขาด้วยนะคะ ให้ใบด้วยแล้วก็โคนรากด้วยนะคะ ใบด้วยแล้วก็โคนรากด้วยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ต้นกะเพรา กะเพราก็เราเอากิ่งเขามาปักชำไว้แบบนี้นะคะ เอากิ่งเขามาปักชำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นหอมแบบนี้นะคะ ปลูกปลูกต้นหอมในกระถางเล็กๆ พอเราจะทำกับข้าวเราก็มาตัดแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะกุหลาบก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ใช้สูตรเดียวกันนะคะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ใช้ น้ำอัดลมนะคะ นะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะ หน่อนี้นะคะที่คลิปก่อนหน้านั้นที่เราตัดดอกไม้นะคะ หน่อเขาเล็กนิดเดียวนะคะ ตอนนี้เขายาวสูงเท่ากับกิ่งปกติแล้วนะคะ เตรียมจะแทงดอกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ารากเขาเดินดีเขาก็จะดีนะคะ เหมือนกันค่ะ ผักก็เหมือนกันนะคะ ถ้ารากเขาเดินดีเขาก็จะทำเป็นหัวได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถตัดไปทำอาหารได้แล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆคะ สูตรนี้นะคะ สูตรที่เราใช้ดูแลผักสวนครัวปลูกเป็นไม้ทดลองปลูกผักผักกะหล่ำนะคะ เพื่อที่จะดูว่าถ้าเขาเป็นไม้ประดับแล้วเราปลูกไว้ทานเล็กน้อยนะคะ เพราะบ้านเราเป็นครัวเล็กๆ เราก็ใช้สูตรนี้ค่ะ สูตรดูแลบอนสีเราก็ใช้อันเดียวกันเลยนะคะ บอนสีของเราก็จะใบสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้สูตรเดียวกันเลยนะคะ ทุกทุก ทุกทุก ไม้นะคะ ทุกทุกไม้ประดับ ไม้ประดับไม้กินผลไม้กินใบเราใช้ได้ได้เลยค่ะเพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีสูตรนะคะ ลองดูในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆที่เขาทำสูตรทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ การเพาะน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาทำอย่างไรนะคะ เพื่อนๆลองทำได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีหัวเชื้อนะคะ ต้องการหัวเชื้อยินดีนะคะ ยินดีบริการค่ะ เพื่อนๆสามารถทักมาได้เลยนะคะ เราจะส่งไปให้พร้อมชื่อที่อยู่นะคะ และเราก็จะส่งค่ะ ซึ่งคลิปก่อนที่เราจะเริ่มทำช่องช่อง YouTube ของเรานะคะ เรามีการให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อนๆไปเยอะมากเลยนะคะ จากต่างจังหวัดทั่วทั่วประเทศเลยแหละค่ะ ที่ขอหัวเชื้อมานะคะ เขาเพาะแล้วเขาไม่แดงนะคะ เขาก็เลยขอหัวเชื้อเราไปผสมเพื่อที่จะเพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ต่อไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองทักมาได้เลยนะคะ เรายินดีจะส่งให้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ